ขาว
สุดมันแน่นอนนะฮะ
ขาวขาวอุ่มๆทุกท่านเลย
สำหรับนักร้องสาววงไม่เลื่อยแบนนะฮะ
ใช่แล้ว อันนี้ดูหนูไปก่อนนะ
เป็นอะไร
อันนี้เขาเรียกว่าเริ่มต้น
เริ่มต้นออเดิร์ฟ
พี่มาเลยเขาไปจนสุดทางแล้วค่ะหนูเพิ่งเริ่ม
<laughs> เพิ่งเริ่มใช่ไหม
นะคะต้อนรับทุกท่านด้วย
นักร้องชายก็โอ้โหหนุ่มหล่อมากมายกันเลยทีเดียวนะครับผม
ใช่แล้ว นะคะเจ้าของผลงานเพลง cover วอไอเอะเนาะ
ครับผม
นะคะ
โด่งดังไปทั่วโลกทั่วบ้านทั่วเมือง
ใช่แล้ว ใช่แล้วนะคะเจอกันแน่นอนประมาณ
นะฮะ วันนี้เสียต้อยเขาจัดให้แน่นอนสำหรับวัยรุ่นบ้านหมอนะฮะ
โอ้โห ใช่แล้วนะอ่ะยินดีต้อนรับพี่ๆที่เพิ่งเดินทางเข้ามาถึงด้วยละกัน
ครับผม
นะคะเข้ามาแล้วจับจองสำรองที่นั่งตรงนี้ได้นะคะเบียร์หมดสั่งเพิ่มคุณพี่คะราคาย่อมเยาแน่นอนนะคะอันนี้อะไรคะเนี่ยโค้กเหรอคะ โค้กอุ้ย
พกผสมเหล้าขาว
ผสมได้ด้วย
ไม่ใช่
นะคะอ่ะแล้วก็นะบัตรราคา40 บาทเท่านั้นเอง
ครับผม
นะคะราคาไม่แพงโอ้โหคุณพี่เรียนเชิญคุณพี่ด้านนอกเลยละกัน
เขาเรียกว่าค่าธรรมเนียม
40บาทเท่านั้นเดินผ่านเข้ามาเลย
ครับผม
นะคะอ่ะอีกสักงานเพลงตรงนี้ละกันกับพวกเรานะทีมงาน MK39 ตรงนี้ละกันนะคะ
พบกับนักร้องสุดเกียรติสูตรในทีมงานพวกนี้ด้วยกันครับผม น้องเพชร MK39 ครับ
เจ็บและช้ำมากี่ครั้ง พลาดและพลั้งมากี่หน หากจะเป็นเธออีกสักคน มันก็คงไม่ต่างกันเท่าไหร่ หากเธอคิดทำอย่างนั้น หากเธอทิ้งกันก็คงตามใจ เจ็บยังไงคงไม่ตาย เพราะฉันต้องอยู่ อีกนาน หากเธอตายก็ตายไปแล้ว เจ็บอีกทีจะสักเท่าไหร่ ใจมันเจ็บมาแล้วกี่ครั้งจะช้ำแค่ไหนไม่เห็นมันตายสักที หากว่าเธอก็เจอมาแล้ว แค่จะทนมาได้สักที สักที ใจมันแกร่งและพร้อมจะรับคราวนี้ฉันคง ไม่ตาย ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านแล้วกันครับผม ช่วยเราได้กับพวกเราทีมงาน MK39 ตรงนี้ครับ หากเธอคิดทำอย่างนั้น หากเธอทิ้งกันก็คงตามใจ เจ็บยังไงคงไม่ตาย เพราะฉันต้องอยู่ อีกนานบ้านหมอร้องได้ช่วยกัน หากจะตายก็ตายไปแล้ว เจ็บกี่ทีจะสักเท่าไหร่ ใจมันเจ็บมาแล้วกี่ครั้ง จะซ้ำแค่ไหนไม่เห็นมันตายสักที หากว่าเธอก็เธอมาแล้ว แค่เธอทนมาได้สักที ทุกที ใจมันแกร่งและพร้อมจะรับคราวนี้ฉันคง ไม่ตาย ใจมันแกร่งและพร้อมจะรับคราวนี้ฉันคง ไม่ตาย
สนใจทุกทีแล้วกันครับผมงานเพลงเก่าๆที่พี่ๆ